สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical วันนี้มารีวิวเปลี่ยนเลนส์ Rayban รุ่น RB4260D ครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ต่อมาก็ดำเนินการ fitting ตัวแว่นครับ ส่วนเรื่องข้อต่อขาแว่นลื่นแบบนี้เดี๋ยวทางเราก็จะจัดการ service ให้ก่อนส่งมอบจริงครับ ท่านที่สนใจสั่งอะไหล่กับทางเราก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม ขอบคุณครับ